สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปนี้เราจะมาติดตามลักษณะสภาพอากาศตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน จนถึงช่วงวันที่ ห้า ธันวาคม ลักษณะสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน จนถึงช่วงวันอังคารที่ สอง ธันวาคม ในบริเวณทางประเทศไทยทางตอนบนยังคงมีอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นแอนตี้ไซโคลนยังคงปกคลุมไทยและก็เมียนมา ในขณะที่พายุโคโตะกำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆเข้าใกล้กับทางช่วงประเทศเวียดนามทางตอนกลาง คาดว่าในช่วงระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ สาม พายุโคโตะจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณทางช่วงประเทศเวียดนาม จากนั้นจะถูกอิทธิพลของแอนตี้ไซโคลนปกคลุม และประกอบกับมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่แผ่ลงมาส่งผลทำให้พายุโคโตะจะอ่อนกำลังลงและจะสลายตัวอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้ในช่วงตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคม ถึงช่วงวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม บริเวณทางประเทศไทยทางตอนบนจะมีปริมาณของฝนเพิ่ม บริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และบริเวณทางภาคใต้ ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ไทยเตรียมรับมือ